สัปปริวารานิ
ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีฆารตัง หิตายะ สุขายะ ข้าพเจ้าพระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ผ้าไตรจีวร จตุปัจจัย พร้อมทั้งของที่เป็นบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระสงฆ์ ขอพระสงฆ์ จงรับ เมื่อรับแล้ว เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข ของข้าพเจ้าทั้งหลาย แก่ญาติทั้งหลาย สิ้นกาลนานเทอญสาธุสาธุ ขอสมบูรณ์สุขกุศลที่สุดแก่เทวดารักษาตัวข้าพเจ้าและเจ้ากรรมนายเวรเด้อครับตอนนี้กำฮอดแล้วครับเกาะ วัดเกาะแก้วครับพี่น้องครับเป็นวัดที่3ครับหลังจากที่วัดแรกเป็นวัดกลางนะวัดที่2กับวัดสังทองวัดที่3เป็นวัดเกาะแก้วครับ ตอนนี้ก็จะกล่าวคำถวายไปเรียบร้อยแล้วก็ เสด็จนั่งต่อไปใน9วัดครับพี่น้องครับ มาจอดถึงแล้วอนุโมทนาสาธุบุญน้ำกันได้พี่น้องเด้อครับผม จุดจวดครับอันนี้อยู่อำเภอโกสุมพิสัยนะครับพี่น้องครับห้วย ไม่ยังลิงมาเลยโอ้มีฮดลิงมาเลยโอ้ เป็นเรื่องลิงไหมบ่ครับเนี่ย ครับ อนุโม สาธุบุญน้ำกันครับพี่น้อง สาธุสาธุ
ยะถาวาริวังปุราปาริปุเรนติสาคารังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สมิชฌะตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถามณิโชติระโสยะถา สัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุ มาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีกายุโกภวะอภิวาทนาสิริสานิจังวุธาปัจจายโน จัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโน สุขังภะลังรัตนตยานุภาเวนะรัตนตยาเตจะสังดวงปโรคาปยาเวราโสกาสัตตุจุปัตวังอาเนกาอันตรายาปิเวนัสสันตุอาเสสตว ชายาสิทธิธนังราพังโสติภาคายังสุขังพลังเทริอายุจวันโนจาโภคังวุติจยัสวาสาตวัสสะจายุจาชีวสิทธิภวันตุเตภาวตุสาปมังคารังราคันตุสาปเทวตาตามพระพุทธานุภาเวนะสทาโสติภวันตุเตภาวตุสาปมังคารังราคันตุสาปเทวตาตามพระธรรมานุภาเวนะสทาโสติภวันตุเตภาวตุสาปมังคารังราคันตุสาปเทวตาตามพระสังฆานุภาเวนะสทาโสติภวันตุเต
สาธุสาธุสาธุครับผมุ
สาธ พระคุณเจ้าเทวดาปกปักรักษาเด้อแม่เด้
นะสาธุ
ออยู่เย็นเป็นสุขเด้อสุขภาพแข็งแรงเด้อ
อันนี้วัดเกาะแก้วอันนี้ขออนุญาตถามนะครับอันพระอาจารย์หลวงพ่อยังครับครับ
อันนี้ก็พอ
ซื้อ
โอ้
สาย
หลวงพ่อลง
ฮะ
หลวงพ่อลงจ้ะ
หลวงพ่อโลงบ่ครับขายมาหาหลวงพ่อโลงเนาะ
จ้ะ จ้ะจ้ะวัดเกาะแก้วจ้ะ
วัดเกาะแก้วนะครับเนาะ พระเณรอยู่วัดมีจักรูปครับภาษาปีนี้
ปีนี้มีสองพอบ่ท้ายปีนี้
โอ้ หลวงพ่อโลง
ครับ
อยู่นี่จักพรรษาแล้วครับอยู่นี่ครับ
มาอยู่นี่ได้10กว่าแล้วไหม
โอ
มาอยู่นี่ได้10กว่าปีแล้ว
้ 10กว่าพรรษาแล้วเนาะครับเนาะ
11ปี12ปีนี่แหละ
ทางหลังสิเป็นแม่น้ำซี่ป่ะครับนี่ครับ
เป็นแม่น้ำซีหลง ไปสอดซีใหญ่พุ่นละหม่องหลังบุงลิง
โอ้
มันจะไปสอดทะลุซีใหญ่อันนี้มันเป็นซีน้อยซีหลงมามันโค้ง
ครับผม
โค้งพุ่นเป็นวงคล้ายๆแอ่งกระทะแม่พอ
บ่ เลิกบ่ครับน้ำเลิกบ่
เลิกมีป่าธรรมชาติมีป่า
บ่ มันมีเป็นแต่มีพญานาคบ่ครับ <laughs> คืออยู่เลยเนาะ
จักแบบพอผู้เห็นก็เห็นผู้เพิ่นนะขอสู้ขอลาภก็ได้ก็มี
บ่ขอจากไหนล่ะครับ
จักเพิ่นก็มาอธิษฐานมาเว้าเอานี่ล่ะพ้อ
โอ ครับผมแป๊บนึงนะครับเด้อขออนุญาตครับ
เพิ่นก็มากราบมาบ่ายมาขอมาบูชามาอธิษฐานเอานี่ล่ะ
โอ้ อืม
ระวังคุณแม่ระวังไปอีกทีเด้อ
เอาเดี๋ยวนะ หาลูกก่อนนะ อืมระวังลื่นเด้อ
ระวังคุณได้แม่เด้อระวัง
<laughs>
งานจ้า
คุณนายแม่คือส่งลูกยากคุณนายแม่เนี่ย
ที่มา
<laughs> โอ้ย อุปสรรคก็หลายครับมื้อนี้ครับ ไปเฮ็ดบุญฝนก็ตกตลอดครับมื้อนี้ โอ้ย อุปสรรคไม่มีบารมีไม่เกิด คุณแม่ว่าครับ อันนี้วัดที่ 3 แล้วครับ นี่ครับ
ถ่ายรูปกัน
ครับผม หันหน้ามา มื้อนี้คลิปมื้อนี้คือนานเบิดแต่มื้อนี้ โอ้ย ปกติจบไปได้มื้อนี้ไวอยู่ เดี๋ยวนะครับ
ถ่ายรูปกัน ถ่ายรูป
เอาละ
ภาพนิ่ง ภาพนิ่ง
ปลอดภัย อายุมั่นขวัญยืน สุขภาพแข็งแรงเด้อแม่เด้อ หลายร้อยปีพุ้นล่ะ เจ้าว่าเลย
ขอให้ครอบครัวข้าพเจ้าพบแต่ความดี ตัวข้าพเจ้าพบแต่ความดี และมีความสุข
จ้า ขอให้สมปรารถนาเด้อแม่เด้อ
ค่ะ นำวงศาสาวน้อยเพชรบ้านแพง
จ้า สาธุ สาธุ ขอให้แม่ สาธุ ขออนุโมทนาบุญจ้า
เดี๋ยวเอาโฮมลงมาบ่เนี่ย
นี่เด็
นี่บ่แม่
แล้วมาอยู่วัดอีก
ครับผม
ที่หลวงพี่เอ็นที่มาอยู่นี่แม่นบ่เกาะ วัดเกาะแก้วหลวงตาเอ็นไหม ตาเอ็นบ้านแพงไหม
เอา เสร็จไปแล้วครับ กับภารกิจที่ 3 ครับพี่น้องครับ ต่อไปก็เป็นภารกิจที่ 4 วัดต่อไปจะเป็นวัดหยังเนาะ วัดกลาง วัดกลางไปแล้ว วันนี้วัดใต้เนาะ โกสุมใต้ แล้วก็วัด อันนี้ยังก็ทางไง หลังโรงพยาบาลวัดหยังก็ กินบ่บก จกบ่เบิด เป็นไงแม่ว่า <laughs> อ้าว ตามมาพี่น้องครับ ตามมา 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 สาธุ สาธุครับ ครับ ลานะครับอาจารย์ครับผม
โมทนาบุญใจน้องพอเดินทางปลอดภัยเด้อ อยู่ดีมีแฮง สุขภาพแข็งแรง
สาธุ สาธุ